ก่อนหน้านี้คุณจำกันได้ไม่กี่วันที่ผ่านมาเราพูดถึงการที่ SCBX นะครับจะมีการเสนอขายหุ้นกู้ด้วยหุ้นกู้นี้นะครับจะมีนะครับวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับวันนี้ไปพูดคุยประเด็นนี้กันเลยนะครับกับ Chief Financial Officer ของบริษัท SCBX จำกัดมหาชนคุณมานพเสงี่ยมบุตรครับคุณมานพสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการออกหุ้นกู้ SCBX ในครั้งนี้นะคะ วัตถุประสงค์หลักคืออะไรคะ
ครับบริษัท SCBX นะครับเป็นกลุ่มธุรกิจทางการเงินที่มีธุรกิจอยู่ใน สามกลุ่มหลักด้วยกันได้แก่กลุ่มที่หนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์นะครับกลุ่มที่สองก็จะเป็นธุรกิจ ที่ทำดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อผู้บริโภคแล้วก็โดยมากทำผ่านช่องทางดิจิทัลมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมในการทำธุรกิจให้เกิดประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นลักษณะของธุรกิจแพลตฟอร์มอาทิเช่นแอปพลิเคชัน Robinhood ที่เรารู้จักกันดีนะครับทีนี้เนี่ยวัตถุประสงค์หลักของการออกหุ้นกู้ในครั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมแหล่งเงินทุนในการเติบโตธุรกิจในกลุ่มที่สองของเรานะครับซึ่งเราเชื่อว่ามีโอกาสที่จะมีผลตอบแทนที่ สูงขึ้นกว่าธุรกิจปัจจุบันมากๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นแหล่งเงินทุนสำหรับในการใช้ในการหาโอกาสในการลงทุนใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือผมเชื่อว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนนักลงทุนทั่วๆไปเนี่ยมีส่วนร่วมในการลงทุนที่มีผลตอบแทนที่ดีมั่นคงแล้วก็ความเสี่ยงต่ำนะครับเราเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยลงทุนได้ตั้งแต่พันบาทขึ้นไปแล้วก็ผ่านช่องทางดิจิทัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
นะครับคุณมานพครับพูดถึงนักลงทุนแล้วเวลาเขาคิดถึงเขานึกถึงผลตอบแทนนะครับเขานึกถึงผลประโยชน์ในการที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้นกู้ผลประโยชน์นะครับในเรื่องของตัวการหุ้นกู้ SCBX เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางตรงทางอ้อมแล้วมันเหมาะกับนักลงทุนกลุ่มใดอยากคุณมานพพูดตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับ ในแง่ของผลตอบแทนนะครับหุ้นกู้ที่เรานำเสนอ เป็นลักษณะประชาชนทั่วๆไปครั้งนี้แบบ พี โอ เนี่ยมีอายุสี่ปีนะครับให้ผลตอบแทนร้อยละ
อือฮึ
สามจุดหนึ่ง นะครับทีนี้ถ้าลองเทียบกับเงินฝากประจำของธนาคารทั่วๆไปนะครับ ผมก็ลองดูเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ เงินฝากประจำสามปีเนี่ยให้ผลตอบแทน สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วไม่ถึงดีนักนะครับยังไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ดีนักนะครับก็เราก็เชื่อว่า หุ้นกู้ของ SCBX เนี่ย ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน นะครับที่มีความผันผวนในตลาดการเงินนะครับโดยเฉพาะที่ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศก็อาจจะมีหุ้นกู้ที่ผิดนัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่ามันเป็นโอกาสการลงทุนที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะมีผลตอบแทนที่ ดีนะครับแล้วก็มั่นคงแล้วก็หลับสบายได้นะครับ
อืม
ที่ว่าผลตอบแทนดีเนี่ยเราเชื่อว่า ร้อยละ สามจุดหนึ่ง เนี่ย เราสามารถให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงนะครับที่ต่ำ โดยที่เรานำเสนอการขายครั้งนี้เนี่ยผ่านช่องทางดิจิทัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้เราสามารถประหยัดต้นทุนในการดำเนินการขายได้นะครับก็เราก็ขอส่งผ่านต้นทุนที่ประหยัดได้เนี่ยให้เป็นรูปของดอกเบี้ยให้กับนักลงทุนที่สูงมากขึ้นนะครับส่วนความเสี่ยงต่ำเนี่ยเราได้การจัดอันดับเรตติ้งเนี่ยที่ เอ เอ บวกโดยบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากอันหนึ่งนะครับในการลงทุนแบบนี้เพราะว่าตามข้อมูลสถิติของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับหรือว่าไทย บี เอ็ม เอ เนี่ย ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับผมได้ดูข้อมูลเนี่ย หุ้นกู้ของบริษัทที่เสนอขายทั่วไป แบบ พี โอ แบบนี้นะครับมีทั้งหมดห้าสิบสี่รายการด้วยกันนะครับยังไม่มีรายการไหนเลยที่มีเรตติ้งสูงถึง เอ เอ บวกนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย นักลงทุนที่เข้ามาร่วมเป็นผู้ถือหุ้นกู้ของเราเนี่ยเราต่อไปก็จะมีการพัฒนาโครงการเพื่อเปิดเป็นช่องทางให้กับนักลงทุนเนี่ยได้มีโอกาสรับรู้ข่าวสารเทคโนโลยีตลอดจนโอกาสการลงทุนต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ ทีนี้พอเราเห็นตัวเรตติ้งที่ดีที่สุดในหุ้นกู้ของปีนี้เลยนะคะ ดับเบิล เอ บวกแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ SCBX ได้ออกหุ้นกู้นะคะ หลายคนก็อาจจะตั้งคำถามเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจเนี่ยนะคะ ความเสี่ยงของหุ้นกู้ในครั้งนี้คืออะไรคะคุณมานพคะ
อ่าฮะ
ครับแน่นอนครับในการพิจารณาลงทุนหุ้นกู้ใดๆก็ตามเนี่ยนักลงทุนคงจะต้องพิจารณา ตัวของหุ้นกู้แล้วก็บริษัทนั้นๆเองแล้วก็ปัจจัยในเชิงตลาดด้วยนะครับถ้ามองในแง่ปัจจัยของบริษัทแล้วก็หุ้นกู้ตัวนั้นๆเนี่ย ของหุ้นกู้ SCBX นะครับมีเรตติ้งที่ เอ เอ บวกทั้งตัวบริษัทแล้วก็ตัวของหุ้นกู้เองด้วยนะครับ เรตติ้งนี้ที่ผมได้นำเรียนแล้วว่าก็เป็นเรตติ้งที่ถือว่าดีที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ถ้ามองในแง่ของอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญเนี่ยเวลาพิจารณาลงทุนในลักษณะของหุ้นกู้เนี่ยก็จะมีสองอัตราส่วนด้วยกันอัตราส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของ ดี อี อัตราส่วน ดี อี นะครับ Debt to Equity เนี่ยของเราปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ เท่านะครับ ซึ่งตลาดโดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะมองกันที่ประมาณหนึ่งเท่าหรือต่ำกว่าหนึ่งเท่าก็จะเรียกว่าดีนะครับแต่เราต่ำกว่าตรงนั้นค่อนข้างมากอีกอัตราส่วนหนึ่งเนี่ยนักลงทุนก็มักที่จะดูเรื่องของความครอบคลุมของดอกเบี้ยที่จะจ่ายนะครับหรือที่เรียกว่า interest coverage ratio เนี่ยซึ่งของเราปัจจุบันนี้อยู่ที่สามสิบสองเท่านะครับเกณฑ์ทั่วไปในตลาดก็จะมองกันที่ประมาณ สามถึงสี่ เท่าขึ้นไปก็เรียกว่าดีแล้วนะครับแต่ของเราอยู่ที่สามสิบสองเท่านะครับก็เชื่อว่าความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยในการผิดนัด มีมีความเสี่ยงที่ต่ำจากข้อมูลทางการเงินที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและประกอบกับโครงสร้างของธุรกิจของบริษัท SCBX เนี่ยมีธนาคารไทยพาณิชย์เป็น ธุรกิจหลักนะครับกำไรแล้วก็ลักษณะของแหล่งเงินทุน ของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยมีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็กลุ่มธุรกิจ SCBX เองเนี่ยมี ความครอบคลุมของความเพียงพอของแหล่งเงินทุนเนี่ยหรือว่า capital adequacy ratio เนี่ยสูงถึงร้อยละสิบเก้าด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นระดับความเพียงพอของแหล่งเงินทุนกองทุนเนี่ยที่สูงนะครับส่วนปัจจัยตลาด
อืม
ที่นักลงทุนควรจะต้องพิจารณานะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของสภาพคล่อง เกิดว่าซื้อหุ้นกู้ SCBX แล้วอยากที่จะมีการเปลี่ยนมือเนี่ยจริงๆก็สามารถทำได้ผ่าน เอส ซี บี Easy App ของเรานะครับทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันนี้ให้ทำได้นะครับแต่ว่าสภาพคล่องก็อาจจะไม่ได้สามารถซื้อขาย เปลี่ยนมือได้ ได้ง่ายเหมือนกับ
อืม
อย่างเช่นหุ้นปกติที่ที่มีการซื้อขายในตลาดตลาดหลักทรัพย์นะครับแต่เราก็เชื่อว่าผลตอบแทนตรงนี้เนี่ยก็มีความ คุ้มค่าและก็น่าสนใจนะครับส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะต้องพิจารณาคือเรื่องของความเสี่ยงของดอกเบี้ยตลาดนะครับซึ่งก็ไปอิงกับดอกเบี้ยนโยบายนะครับซึ่งอย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ยทางธปท.ก็ได้ทางคณะกรรมการการเงินก็ได้มีการเพิ่มดอกเบี้ย ของนโยบายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าความเสี่ยงถ้าถ้าดอกว่าถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยตลาดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมากๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในลักษณะของค่าเสียโอกาสนะครับแต่ว่าตอบแทน
อืม
สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยยังมั่นคงแล้วก็ยังได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ครับคุณมนพเมื่อสักครู่ได้พูดถึงตัว Credit Rating นะครับที่บอกเราได้มาเนี่ย เอ เอ plus เนี่ยนะครับมันสะท้อนถึงอะไรบ้างครับคุณมนพครับ
ครับตรงนี้ เป็นการสะท้อนถึง ความแข็งแกร่งของโครงสร้างธุรกิจของกลุ่มบริษัท SCBX นะครับที่มี ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเป็น ธุรกิจหลักนะครับแล้วก็ในแง่ของผลประกอบการเนี่ยก็มีธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเป็น ตัวชูธงนะครับมีผลประกอบการที่เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วนะครับ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีโอกาสในการขยายผลตอบแทนแล้วก็มีอัตราการเติบโตที่เพิ่มขึ้นในอนาคตได้จากธุรกิจใหม่ที่เป็นกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามที่ผมได้นำเรียนในตอนต้นนะครับก็เป็นโอกาสที่จะ มีผลตอบแทนที่มั่นคงแต่ก็มีโอกาสการเติบโตที่ดีด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ภายใต้ระดับของความเพียงพอของเงินกองทุนที่เข้มแข็งนะครับก็คือว่ามีระดับอัตราส่วน ซี เอ อาร์ Capital Adequacy Ratio เนี่ยที่เกินกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีระดับเงินกองทุนชั้นที่หนึ่งเนี่ยที่เกินกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งล้วนแล้วแต่สูงกว่าระดับเงินกองทุน ที่ขั้นต่ำที่ ต้องมีไว้โดย กฎเกณฑ์ของทางการอย่างมากนะครับ
ค่ะ ทีนี้เราทราบแล้วว่าขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ทีนี้เรามี แม็กซิมัม ไหมคะว่าต่อรายเนี่ยสามารถลงทุนหุ้นกู้ เอส ซีบี
อืม
เอ็กซ์ ได้เท่าไหร่ รวมถึงกรอบวงเงินทั้งหมดของการออกหุ้นกู้ในครั้งนี้คือเท่าไหร่คะคุณมานพ
อืม
ครับ เราไม่มีการกำหนด ขั้นสูงนะครับก็นักลงทุนสามารถที่จะ
อืม
ลงทะเบียน ผ่าน เอส ซี บี Easy นะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความจำนง ในการ จองซื้อหุ้นกู้นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับส่วนวงเงินทั้งหมดที่เราจะออกหุ้นกู้ในครั้งนี้ที่เป็นลักษณะของ พี โอ เนี่ยเรากำลังดู ความเหมาะสมว่าจะเป็นเท่าไหร่เราเรากำลังประเมินทั้ง demand และก็ supply นะครับเราก็เชื่อว่าตอนนี้ได้รับความสนใจ เข้ามา มากพอสมควรนะครับเราจะดูแลให้มีความครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงกันนะครับ
ค่ะ
ครับครับคุณมานพครับขอเรียนถามเรื่องของช่องทางการจองกรอบเวลาว่าจะเริ่มเมื่อไหร่หลายคนห่วงบอกว่าดูแล้วเนี่ยสามสิบนาทีหมดไหมคะกลัวกดไม่ทันอะไรเงี้ย <laughs> อยากให้ฝากเอาไว้ตรงนี้สักนิดหนึ่งสำหรับคนที่มีความสนใจครับ
ครับ อยากจะให้ท่านนักลงทุนเนี่ยที่ สนใจที่จะซื้อหุ้นกู้ของ SCBX ครั้งนี้เนี่ยครับก็แน่ใจว่าต้องให้มี เอส ซี บี Easy App นะครับซึ่งเป็น Mobile Banking App ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเราจะขายผ่านช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีช่องทางอื่นเพราะเพื่อที่ว่าเป็นการประหยัดต้นทุนแล้วก็ในการดำเนินการจำหน่ายเนี่ยเพื่อที่จะส่งผ่านผลตอบแทนที่เราได้นำเสนอไปในครั้งนี้นะครับ แต่ใน Easy App ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องไปลงทะเบียนเพื่อให้เปิดบัญชีหุ้นกู้ด้วยนะครับซึ่งเราเรียกว่า Easy D นะครับก็อาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในตรงนี้ก็แนะนำว่าให้เตรียมความพร้อมในการ เปิดบัญชีหุ้นกู้ เอส ซี บี Easy D เนี่ยล่วงหน้าก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อที่จะได้มีความพร้อมในการ จองซื้อหุ้นในระหว่างช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ
นะ
ทีนี้เวลาเราจัดสรรเราจัดสรรยังไงคะ เช่น first come first serve small lot first หรือว่าเรามีแบ่งการจัดสรรในรูปแบบไหนบ้างคะ เผื่อใครที่สนใจแล้วเขาอยากรู้ว่าถ้าเขาลงทะเบียนจองไปปุ๊บ เขาจะได้หรือเปล่าแน่นอนตามจำนวนที่ เอ่อ require ไปหรือว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะคุณมานพประเด็นนี้
ครับจะเป็นการ first come first serve นะครับแล้วก็นักลงทุนก็จะได้รับการแจ้งว่าได้รับการจัดสรรเท่าไหร่นะครับแต่จะเป็นลักษณะของการ
อ๋อ
first come first serve
มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
นะครับก็คงสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนะครับก็คิดว่าเป็นโอกาสการลงทุนที่ดีนะครับมีผลตอบแทนที่ มั่นคง สามารถที่จะ มั่นใจได้ว่ากลุ่มธุรกิจบริษัท SCBX เนี่ย มีความมุ่งมั่นที่จะ เดินหน้าต่อไป ที่จะเติบโตธุรกิจ ภายใต้ ความท้าทายในปัจจุบันนี้นะครับเรามีการบริหารที่มีความ มั่นคงแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของความเสี่ยงเป็นอย่างสูงนะครับ
อืม
ครับวันนี้ขอบคุณคุณมานพมากนะครับมาคุยกับเราในยามเช้าแบบนี้ขอบคุณมากครับคุณมานพครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณมานพเสงี่ยมบุตรนะคะ ซี เอฟ โอ ของ SCBX นะคะ ก็จริงๆ ใครสนใจเนี่ยลองเสิร์ชหุ้นกู้ SCBX นะคะ เขาขึ้นมาเลยในเว็บไซต์ของ เอส ซี บี นะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดปลีกย่อยได้นะคะ แต่หลักๆแล้วนะคะ ที่เมื่อสักครู่คุณมานพให้ฟังก็คือแหล่งเงินที่ระดมทุนได้ จากการขายหุ้นกู้ในครั้งนี้ก็จะไปเสริมทุนด้วยหาโอกาสการลงทุนด้วย แล้วก็หวังว่าประชาชนจะได้ผลตอบแทนที่ดีในความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำด้วยนะคะ หุ้นกู้ สี่ ปี ผลตอบแทน สาม จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จ่ายดอกเบี้ยทุก หก เดือนนะคะ แล้วก็ เรตติ้ง ดับเบิล เอ บวกนะคะ ซึ่งถือว่าดีที่สุดตั้งแต่มีหุ้นกู้ออกมาในปีนี้ ห้าสิบสี่ หุ้นกู้นะคะ ส่วน ดี อี ratio ก็ต่ำนะคะ ศูนย์จุดสองสี่ เท่าเกณฑ์ หนึ่ง เท่านะคะ interest coverage ก็อยู่ที่ สามสิบสอง เท่าจากเกณฑ์ สามถึงสี่ เท่า สภาพคล่องเองกับดอกเบี้ยขาขึ้น สอง ประเด็นนี้น่าจะเป็นความท้าทายหนึ่งที่อาจจะเข้ามาเป็นความเสี่ยงสำหรับการลงทุนในหุ้นกู้ได้บ้างเหมือนกันนะคะสำหรับหุ้นกู้ SCBX นะคะ
อืม
จะเริ่มเปิดให้จอง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
อืม
แปดโมงครึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เผื่อใครสนใจแล้วก็อาจจะไปลองดูข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ